New Say Hello 6 สำหรับชั้นป .6 ทั้งที่ส่วนเป็น Student Book และเป็น Workbook เช่นเดิม มาต่อหน้าที่ 91 กันต่อนะครับนะใน New Say Hello 4 ซึ่งเป็นส่วนที่เป็น Workbook แบบฝึกหัดของชั้นป .4 นะครับ คำสั่งข้อ C บอกว่าให้ write sentences ให้เขียนประโยคต่างๆนะครับ เขาให้คำว่า Top ให้คำว่ายะลา ให้คำว่าสงขลา Top ในที่นี่คือชื่อคนนะครับ ก็เลยแต่งประโยคแรกว่า where does Top live นะครับ Where does Top live เนี่ยนะครับ คุณครูสอนมาตั้งแต่หน้าแรกเลยนะครับนะว่า verb to do เนี่ยเป็นกริยาช่วยไม่ต้องแปล และ verb to do นำมาใช้ในกรณีที่ประโยคคำถามนี้ที่เราจะถามเนี่ยมีคำกริยาอยู่ ให้เอา verb to do มาช่วยก็เลยกลายเป็น where does Top live เราอย่าเอา verb to be มาใช้นะครับ ถ้า verb to be เป็น where is Top live ไม่ได้นะครับนะภาษาอังกฤษผิดทันทีเลย เพราะไม่ตรงตามหลักไวยากรณ์นั่นเองนะครับ เวลาเราจะถามเพื่อนเนี่ยนะครับนะ อันนี้ที่คุณครูพี่นันเน้นเนี่ยเพราะนักเรียนเรียนเพื่อจะไปทำข้อสอบนะครับนะไม่ได้เรียนเพื่อสนทนาคุณครูจะเน้นประจำเลยนะครับ ถ้าเน้นเพื่อสนทนาเนี่ยนักเรียนใช้ผิดบ้างไม่เป็นไรเป็นไรนะครับนะจะเป็น where is Top live ก็พอได้อยู่นะครับ ในการสนทนา แต่ในการทำข้อสอบผิดทันทีเลยนะครับ นั่นก็เพราะว่า นะภาษาอังกฤษหลักไวยากรณ์บอกไว้ว่าคำกริยานี้ต้องใช้คู่กับ verb to do นะครับนะเวลาใช้นะครับ เวลาใช้นะครับนะเวลาใช้ตั้งเป็นประโยคคำถาม เอา verb to do มาช่วย เพราะฉะนั้น where is Top live เนี่ยผิดทันทีเลย นะครับ นี่คือสอนให้เห็นนะครับ ก็เลยตอบว่า he live นะครับ ถามด้วย does ซึ่งเป็น present simple tense ก็ตอบด้วย present simple tense คือใส่ s เข้ามา He live in ยะลา ก็เป็นจังหวัดจังหวัดหนึ่งในภาคใต้นะครับของประเทศไทย Where is his hometown นะครับ อันนี้นะครับทำไมใส่ is เข้ามา เดี๋ยวคุณครูจะทำคลิปพิเศษขึ้นมาสักคลิปหนึ่งนะครับนั่นคือการบทสนทนา เพราะถ้านักเรียนไม่เห็นภาษาไทยเนี่ย มันก็อธิบายยากนิดหนึ่งนะครับว่า is นี่มาอย่างไร เพราะประโยคนี้เนี่ยเราแปลว่านะครับนะ แปลว่า บ้านเกิดนะครับ บ้านเกิด ของเขา อยู่ที่ไหน นักเรียนลูกๆชั้นป .4 หรือว่าท่านผู้ชมนะครับ ผู้ปกครองที่เข้ามาดูคลิปครูพี่นันเนี่ยคุณครูจะใช้เวลาตรงนี้อธิบายนิดหนึ่งนะครับนะว่าทำไม is มาจากไหน นั่นก็คือในเบื้องต้นเนี่ยเราต้องแปลนะครับคำภาษาอังกฤษเนี่ยมาจากภาษาไทยนะครับนะเพราะถ้าแปลจากไทยจากอังกฤษเป็นไทยเนี่ยเขาเขียน is มาให้แล้ว แต่ถ้าเราจะแปลจากไทยนะครับเป็นอังกฤษเนี่ยเราก็จะได้ถึงบางอ้อเลยว่าทำไมจะต้องเอา is มาใช้ ทำไมไม่เอา verb to do ทำไมไม่เอา verb to have นั่นก็เพราะว่าให้เรานึกถึงภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยบ้านเกิดเนี่ยเรารู้ว่า hometown ของเขาผู้ชายเรารู้ว่า his นะครับ ไหนนะครับที่ไหนหรือไหนเนี่ยเราก็รู้ว่า where แต่คำว่าอยู่เห็นไหมครับคำว่าอยู่เนี่ย เราต้องนึกแล้ว คำว่าอยู่เนี่ยภาษาอังกฤษจะใช้เป็นคำว่าอะไร นะครับ คนที่เรียนประจำแล้วก็ที่เก่งก็จะรู้ว่าให้ใช้ is am are ซึ่งแปลว่าเป็นอยู่คือนะครับ ในประโยค present simple tense คือบอกเล่าเหตุการณ์ทั่วๆไป ทีนี้ก็ต้องมาดูว่า มันคู่กับเอกพจน์หรือพหูพจน์ hometown เป็นเอกพจน์นะครับ ก็ต้องใช้คู่กับ is เห็นไหมครับ เนี่ย พอมี is อยู่นะครับ ก็ต้องนึกถึงไวยากรณ์อีก ไวยากรณ์บอกว่าถ้ามี verb to be อยู่นะครับนะ ก็นำ verb to be มาตามหลัง WH question ได้เลย จึงได้กลายออกมาเป็นว่า where is his hometown อธิบายอย่างนี้ตามทันไหมครับ เดี๋ยวคุณครูก็ทำคลิปสักคลิปหนึ่งนะครับ หลักการแปลภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะครับนะ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษเป็นไทย ว่าแต่งอย่างไร นะ เพราะว่ายากนะครับสำหรับคนไทยเนี่ย คนไทยเราไม่ค่อยชินหลักไวยากรณ์ คุณกินข้าวแล้วหรือไม่เนี่ยนะครับนะศัพท์ง่ายๆเนี่ยเราถามไม่ถูกนะครับว่าใช้ verb to do หรือ verb to be นะครับ นะ Are you eat rice หรือ do you eat rice นะครับ เราไม่รู้ โอเคครับ ไปต่อ Where does Pet live นะครับ ก็ลอกไม่ใช่ลอกนะครับ เลียนแบบประโยคแรกเลยนะครับ ก็คือใส่ชื่อเข้าไปเพชร ก็ where does Pet live ก็ตอบนะครับ he live in ชลบุรีนะครับ เป็นจังหวัดจังหวัดหนึ่ง แล้วก็ถามคล้ายกับข้อนี้อีกนะครับ ก็ where is his hometown บ้านเกิดของเขาอยู่ที่ไหน ก็ตอบว่า his hometown is Bangkok เดี๋ยวคุณครูเขียนคำแปลให้ทุกข้อดีกว่านะครับ ลืมเขียนคำแปลให้ เอามาเขียนในข้อนี้ดีกว่านะครับนะข้อหนึ่งน้นไม่มีพื้นที่แล้ว ข้อแรกเนี่ยถามว่า ใส่ชื่อคนเข้าไปแล้วแต่ละข้อนะครับ แต่ละข้อชื่อคนไม่เหมือนกัน เพชร อยู่ที่ไหน พอเพชรอยู่ที่ไหนในที่ถามถึงบ้านนะครับนะไม่ได้ถามถึงตัวบุคคลนะครับนะเพชรอยู่ที่ไหน เพชรคือชื่อคนนะครับนะไม่ใช่เพชรนิลจินดา ประโยคที่สองเลยตอบว่าเขานะครับ เขาอยู่ ในจังหวัดนะครับ จังหวัดนั้นๆอ่ะคุณครูจุดๆๆก็แล้วกันนะครับ พอข้อที่สามแปลว่า บ้านเกิด ของเขาอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนก็ให้ตอบเป็นจังหวัดนะครับ ก็ตอบว่าบ้านเกิดของเขาอยู่ บ้านเกิดของเขาคือนะครับ ตอบคือเลยบ้านเกิดของเขาคือจุดจุดจุดนะครับ เพราะฉะนั้นทุกข้อจะแปลอย่างนี้หมดนะครับ ข้อนี้นะครับเพชรอยู่ที่ไหน เขาอยู่ในจังหวัดชลบุรี บ้านเกิดของเขาอยู่ที่ไหน บ้านเกิดของเขาคือกรุงเทพมหานคร มาข้อนี้นะครับ จอห์นอยู่ที่ไหนนะครับ เขาอยู่ในนิวยอร์ก บ้านเกิดของเขาอยู่ที่ไหน บ้านเกิดของเขาคือลอนดอนนะครับคำแปลคุณครูไม่แปลให้แล้วนะครับ จะแปลเหมือนกันหมดเลยกับข้อนี้นะครับนะ เปลี่ยนแต่คำที่เขาให้มา นี่ก็เหมือนกันนะครับลินดา where does Linda live นะครับลินดาอาศัยอยู่ที่ไหนลินดา lives in Thailand ลินดาอาศัยอยู่ในไทยแลนด์นะครับ เอาตามที่เขาให้มา Where is her hometown ดูให้ดีนะครับลินดาเป็นผู้หญิงก็ต้องเปลี่ยน his เป็น her แล้วบ้านเกิดของหล่อนอยู่ที่ไหน Her hometown is นะครับซิดนีย์อยู่ในซิดนีย์นะครับ เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้คุณครูใส่เพิ่มให้เต็มประโยคนะครับ ความจริงแล้วจะตอบสั้นๆว่าสงขลาเฉยๆตามตัวอย่าง หรือตรงนี้จะตอบสั้นๆว่าแบงคอกเฉยๆก็ได้นะครับนะตามตัวอย่าง แต่คุณครูเขียนให้เต็มประโยคนักเรียนจะได้เข้าใจดีนะครับ มาข้อสุดท้ายนะครับ ตั้งใจฟังนิดหนึ่งนะครับ ข้อสุดท้ายจะยากกว่าข้ออื่น นั่นก็คือเขาให้คำว่า I นะครับเขาให้คำว่า I เราจะไปตั้งเป็นประโยคว่า where นะครับ where do I live ไม่ได้นะครับนะครับ ดูให้ดีนะ ข้อนี้พิเศษหน่อย เขาให้คำว่า I มา เวลาเราถามเราต้องถามว่า where do you นะครับ where do you live อย่าไปถามว่า where do I live ไม่ต้องนะครับนะ ถามตัวเองฉันอยู่ที่ไหนไม่ต้อง แล้วเวลาตอบนะครับ ให้ตอบว่า I เห็นไหมครับ I live in Phuket คือจังหวัดภูเก็ตเขาให้มา live ไม่ต้องเติม s นะครับ เพราะเป็นเอกพจน์บุรุษที่ 1 ก็จริงนะครับ เป็นบุรุษที่ 1 ตัวทีนะครับ ไม่ใช่เป็นบุรุษที่ 3 ถ้าเป็นบุรุษที่ 3 ใส่ s แต่ I เป็นบุรุษที่ 1 ไม่ต้องใส่ s แล้วก็เวลา where ก็เหมือนกันนะครับ ก็เกิดเป็น where is her hometown อันนี้ where is นะครับ เมื่อกี้ถามว่า you ก็ต้องเป็น your นะครับ where is your hometown แล้วบ้านเกิดของคุณอยู่ที่ไหน เวลาตอบนะครับ ก็ต้องเปลี่ยน your เป็น my ก็เป็น my hometown is สุรินทร์นะครับสุรินทร์เขาให้มาบังคับมาข้อนี้พิเศษหน่อยนะ ตั้งใจดูให้ดีนะลูกนะ นี่คุณครูพี่นันทำให้เลยช่วยเหลือนักเรียนนะครับ เป็นอันว่าจบหน้าที่ 91 ไปหน้าสุดท้ายของสำหรับวันนี้
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.